สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการทดลองนะ ถ้าเห็นในคลิปวิธีการทำรอยกระสุนของ model เนี่ยก็จะเห็นว่าใช้ปากกา Sharpie เนี่ยในการทำสีแบบแต่งมันนะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าสีไหนอ่ะที่มันสามารถเขียนลงไปบนสีไหนหรือความเข้มระดับไหนได้นะ โดยที่อันเนี้ยเป็นกระดาษโฟโต้แบบมันนะ ก็คาดว่ามันจะใกล้เคียงกับ พื้นผิวที่เป็นพลาสติกของเล่นนะ มากที่สุดแล้วนะ ถ้าที่หาได้แบบทั่วไปนะ ก็ปริ้นสีไล่มาจากดำที่สุดเนี่ยไล่มาจนขาวนะ grayscale ตรงเนี้ย แล้วอันนี้ก็ปริ้นสีแบบ สีแดงไล่มาสีม่วงนะแบบเป็น gradient นะ แล้วเราก็จะทดลองด้วยการเอาปากกาเนี่ย สีต่างๆมาขีดดูบนกระดาษ ฝั่งละ1เส้นนะ เพื่อดูว่าสีไหนมันโผล่ ขึ้นมา บนพื้นผิวได้มากแค่ไหนนะ สีที่ตรงเนี้ยเห็นทั้งหมด12ด้ามตรงเนี้ย1 2 3 4 5 12ด้ามใช่ไหม ตรงเนี้ยมันจะมาเป็น1เซตมีขายแบบนี้นะส่วนสีเงินกับสีทองเนี่ยมันจะต้องซื้อต่างหากนะ ว่าแล้วเราก็มาลองไล่ไปทีละสีเลยนะ อย่าให้เสียเวลา เส้นไม่ตรง <laughs> ทำกลมๆไว้หน่อยจะได้เห็นชัดๆว่ามันมาจากสีอะไร สีทองเนี่ยเป็นสีที่ต้อง เขย่าหน่อยนะ มันไม่ใช่สีที่แบบเขียนปุ๊บออกปั๊บ นี่มันต้องเขย่าหน่อย เรียบร้อย <laughs> สีที่เขียนยากนิดหน่อยก็คือสี เงินกับสีทองนะ เวลาเก็บเนี่ยสีเงินกับสีทองเนี่ยเป็นสองสีที่เขียนว่าให้หันหัวลงด้วยนะ คือเขาน่าจะมีตัวเนื้อสีที่ไม่ซ้ำกับ ตัวอื่น ตัวอื่นอาจจะออกแบบของเหลวกว่าเป็นน้ำมากกว่านะ ก็จากการทดลองเราก็จะเห็นเลยว่าสีที่มีประโยชน์ที่สุดของเขานะ คิดว่ายี่ห้ออื่นก็น่าจะสามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็คือสีดำสีเงินแล้วก็สีทองนะ เป็นสูตร permanent นะที่แบบไม่สามารถเช็ดออกได้อย่างนั้นนะ ส่วนสีที่ใช้งานง่ายเป็นอันดับ2เนี่ยก็คือสีน้ำตาลนะ ที่จะเอาไว้แบบว่าทาพวกรอยไหม้หรืออะไรได้ ให้มันตัดกันกับ การตัดเส้นของเราที่เป็นสีดำหรืออะไรที่เราทำเป็นเงาๆนะ ไม่งั้นมันเป็นสีเดียวกันหมด มันจะกลืนกันไปหมด มันจะดูไม่ค่อยสวยงามนะ อีกสีหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้ใช้นะ ก็คือสีแดงนะ <laughs> สีแดงเนี่ยสมมติว่าถ้าเราทำ model ให้มันมีเลือดๆหน่อยแบบเลือดไหลอะไรเงี้ยเราอาจจะเอาสีแดงแต้มๆก็ได้นะ มันก็ดูง่ายดีนะ แต้มหน่อยมันก็เป็นแผลแล้วใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็สำหรับสีอื่นที่อยู่ตรงเนี้ยนะ ก็คือ มันก็มองเห็นชัดอยู่ แต่ว่าคือไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์กับอะไร มันต้องทดลองต่อไปนะ เช่นว่าอาจจะเอาไปใช้กับ แบบทำเป็นเหมือนหญ้าเทียมหรืออะไรอย่างนั้น ตรงที่มีหญ้าแล้วจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไอ้สีเขียวก็อาจจะได้ใช้นะ นี่ไม่แน่ใจนะ ไว้หาวิธีใช้ได้แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน และสีที่ไร้ประโยชน์ที่สุดสำหรับการทำงานของเราก็คือสีเหลืองนะ เพราะมันมองไม่เห็นเลย <laughs> เพราะงั้นจากการทดลองครั้งนี้นะ ก็จะสรุปได้ว่าสีที่มีประโยชน์มีที่สุดชัวร์ๆมีประมาณแค่นี้นะ <laughs> สี่สีนะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่อยากจะทำแบบแต่งง่ายๆที่บ้านนะ แบบ ไม่เน้นการใช้ทินเนอร์ ไม่เน้นการใช้อะไรที่มันเป็นสารระเหยที่มันจะยากๆนะ ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ง่ายดีนะ เสร็จแล้วก็เพื่อให้มันคงทนที่สุดเราก็ เคลือบ coating ลงไปนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อย